เครื่องมือช่างที่เป็นเครื่องเจียร์4นิ้วแบบนี้กลายเป็นเครื่องมือที่จำเป็นไปแล้วนะครับ หลายคนมีไว้ติดบ้าน เพราะว่าทุกวันนี้ราคาถูกลงมากสามารถเข้าถึงได้ง่าย วันนี้เราจะมาดูกันว่าเครื่องมือตัวนี้ใช้งานอย่างไรและใช้ทำอะไรได้บ้าง ตัวนี้เป็นเครื่องเจียร์4นิ้วไร้สายยี่ห้อ GIANTTECH ยี่ห้อนี้อยู่กับบ้านเรามานานหลายปี เมื่อ 8 ปีที่แล้วเครื่องมือช่างตัวแรกที่ผมรีวิวก็ยี่ห้อ GIANTTECH นี่แหละครับ คู่มือภาษาไทย ใบรับประกันสินค้ารับประกัน 1 ปี นี่เป็นประแจสำหรับขันเปลี่ยนใบ เครื่องเจียร์มือช่วยประคองจับแบตเตอรี่ 20 โวลต์ 4 แอมป์อาวนี่คือช่องอากาศสำหรับดูดอากาศจากข้างล่าง เพื่อระบายความร้อนแล้วก็ออกมาทางช่องด้านบน สวิตช์จะเป็นแบบดันกดที่อยู่ด้านบนแบบนี้ เสียงนิ่มมากรุ่นนี้เป็นมอเตอร์ Brushless นะครับ ความเร็วรอบสูงสุดก็คือ 8,500 รอบต่อนาที เส้นผ่าศูนย์กลางความโตของใบเจียร์คือ 4 นิ้วหรือว่า 100 มิลลิเมตร ด้ามจับมีขนาดเล็ก จับถนัดมือ แท่นชาร์จรุ่นนี้จะสามารถชาร์จแบตเตอรี่ขนาด 4 แอมป์อาว 20 โวลต์ได้เต็มภายใน 120 นาที แต่ว่าอันนี้ผมคาดว่าจะไม่ถึงเพราะว่ามีไฟอยู่บ้างแล้ว ถ้ากำลังชาร์จอยู่ LED จะเป็นสีแดง เมื่อชาร์จเต็ม LED จะเป็นสีเขียว ผมจะ test ด้วยการตัดเหล็ก ใส่ใบตัดขนาด 1 มิล 4 นิ้ว กดล็อกเพลาด้านหลัง แล้วก็ล็อกที่นี่สำหรับบางใบหรือ safety guard เราสามารถที่จะปรับมุมคลายน็อตตรงนี้แล้วก็หมุนไปในทิศทางที่เราต้องการ ล็อกว้าว เสียงดีเสียงดี คือเสียงมันไม่ดังแผดจนแสบหู มันจะดังนิ่มๆตามปกติของมันผิวของการตัดออกมาได้เรียบสม่ำเสมอ ต่อมาจะเป็นการทดสอบการเจียเหล็ก ก่อนอื่นเราจะต้องเปลี่ยนใบให้เหมาะสมกับงานเสียก่อนนะครับ ใบทั้งสองชนิดนี้ดูคล้ายกัน แต่ออกแบบมาให้ใช้งานที่แตกต่างกัน อย่าใช้สลับกันนะครับ ใบเจียนั้นออกแบบมาให้กินงานด้านใต้ใบ แต่ใบตัดออกแบบมาให้กินงานที่สันขอบ ถ้าเราเอาใบตัดมาทำการเจียเหล็กจะกินชิ้นงานได้ช้า และยังมีโอกาสที่ทำให้ใบนั้นแตกหักเป็นอันตรายต่อผู้ใช้อีกด้วย อันนี้เขียนว่า cut off view คือใช้สำหรับงานตัดเท่านั้น ใบเจียก็จะเขียนเอาไว้เลยนะครับว่า grinding disc นะครับ 100 diameter นอก 6 คือความหนา แล้วก็ 16 คือรูใน ตัวนี้ A 24 24 ก็หยาบ 60 ก็ละเอียดนะครับ ส่วน T 27 หมายถึงการบุ๋มลงไปหรือว่าการเว้าลงไปของ แผ่นนี่นะครับ มันไม่ได้เรียบแบบนี้เรียบ เราเอาส่วนที่นูนของน็อตล็อกเข้าไปในร่องแบบนี้นะครับ ในระหว่างการใช้งานผมพบว่าตัวเครื่องนั้นหมุนได้อย่างนิ่มนวลโดยที่ว่าไม่มีการสะบัดหรือว่าการสะท้านทำให้เมื่อยมือแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็การ balance ระหว่างแบตเตอรี่กับตัวมอเตอร์เนี่ย ทำให้ ผมไม่ต้องเกร็งข้อมือเพียงแค่ จับ เบาๆนะครับ แล้วก็ให้น้ำหนักของตัว หัวของด้านมอเตอร์เนี่ยกดลงประคองทำให้ผมสามารถเจียเหล็กที่มีความหนา 6 มิลเอียง 45 องศาได้อย่างสบายๆนะครับ แล้วก็รอยเจีย ค่อนข้างเรียบ ต่อมาจะทดลองใช้ในการขัดนะครับ ก็ถอดใบเจียออก แล้วก็ใส่ใบขัด ใบขัดมีหลายแบบนะครับ แต่ว่าผมจะ ใช้ที่เป็นกระดาษทรายซ้อนแบบนี้นะครับ เราเลือกความละเอียดของเบอร์กระดาษทราย หรือว่าความหยาบความละเอียดได้ที่ หมายเลขตรงนี้นะครับ ตัวเลข 40 ก็คือค่อนข้างหยาบ แต่ถ้าตัวเลขมากอย่างอันนี้ 120 ก็ถือว่ามีความละเอียดนะครับ จานทรายแบบนี้เวลาเราล็อก เราจะต้องเอาส่วนที่เป็นนูนของนัดล็อกออกแบบนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นการลับพร้า พร้าอันนี้ผ่านการใช้งานมาสมบุกสมบัน คมบิ่นหลายตำแหน่ง ส่วนปลายก็บิดงอเสียรูป ผมทิ้งเอาไว้นอกบ้านหลายวันจนขึ้นสนิมทั้งอัน เครื่องเจียตัวนี้จะมาช่วยผมซ่อมแซมเครื่องมือการเกษตรที่ทำให้ผมกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิม จากการทดลองใช้งานพบว่าเครื่องเจียไร้สาย 4 นิ้วของ GIANTTECH รุ่นนี้ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายแม้ว่าท่านจะเป็นมือใหม่ก็ตาม ด้ามจับที่เล็กกระชับมือ น้ำหนักที่ไม่หนักมากจนเกินไป มอเตอร์หมุนด้วยความนิ่งไม่สะท้านขณะใช้งาน และมีเสียงดังน้อยกว่ารุ่นที่แบบใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับเพราะว่าแบบที่ใช้ไฟ 220 โวลต์นั้นจะหมุนด้วยความเร็วรอบจัดตั้งแต่ 10,000 รอบขึ้นไป ในขณะที่ตัวนี้หมุนด้วยความเร็วรอบ 8,500 รอบ มันอาจจะกินงานได้ช้ากว่าแบบ 220 โวลต์ แต่มันก็มีข้อดีอื่นๆหลายอย่าง อย่างเช่น ข้อดีข้อแรกก็คือมันใช้แบตเตอรี่จึงปลอดภัยจากไฟดูดไฟรั่วนำไปใช้งานในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าได้ ข้อดีข้อที่ 2 เนื่องจากความเร็วรอบที่ต่ำไม่จัดมากจนเกินไป จึงทำให้เนื้อเหล็กนั้นไม่ร้อนจัดจนเป็นสีแดง ซึ่งจะทำให้โครงสร้างความแข็งแรงนั้นลดลง การลับมีดลับเสียมพลั่วพร้าด้วยความเร็วรอบต่ำมันก็คล้ายๆกับการที่เราลับคมด้วยหินลับมีดนั่นเองนะครับ จึงคมทนนานกว่า เครื่องเจีย GIANTTECH รุ่นนี้มีชื่อว่า G20SM100DM มีจำหน่ายที่ห้างไทยวัสดุทุกสาขา ตอนนี้ GIANTTECH ได้นำเครื่องมือช่างรุ่นใหม่ๆเข้ามา และมีโปรโมชั่นหลายรายการ ท่านที่สนใจมองหาเครื่องมือช่างเอาไว้ใช้งานในบ้าน หรือใช้งานเป็นงานอาชีพงานรับเหมา สามารถเข้าไปชมได้ที่ห้างไทยวัสดุสาขาใกล้บ้านท่าน สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ